สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC นี่สุดท้ายเราก็หลงทางค่ะ FC เราก็ไม่รู้จะไปไหนเนาะ ตามเจ้าพ่ออย่างเดียวเลยค่ะ เจ้าพ่อเอ้ย ไปไหนกัน โอ้โห เจ้าพ่อก็เดินขาจะพันกันแล้วค่ะ FC นี่ ไม่มีเห็ดไม่มีอะไรเลยค่ะทุกคน โอ้ย เจอทางแล้วนี่ โอเค เฮ้ย เฮ้ย เจอทางแล้วค่ะ FC แต่เราจะขึ้นไปฝั่งนั้นค่ะ เพราะเห็นมันไอ้นั่นอยู่ ฝั่งนั้นจะมีอะไร
Skal vi helt op?
Ja, helt op, så kom vi ned igen. เราจะขึ้นไปดูก่อนค่ะ FC ว่าบนนั้นมันมีอะไรเนาะ เดี๋ยวเราลงมาหาทางเราคืนเนาะ FC เนาะ นี่สรุปก็คือ เราไม่เจอเห็ดอะไรเลยค่ะทุกคน เฮ้ย ไม่มีเห็ดให้เราเลยค่ะทุกคน แล้วก็อย่ามาหาเลย เพราะว่า โอ้โห ไอตัวทากเยอะแยะมากมายค่ะ FC อุ้ย มีตั้งหลายสี นี่เราจะเดินไปดูตรงนั้นค่ะ ที่มันสว่างสว่างนั่นค่ะ FC ว่ามันมีอะไรเนาะ เดี๋ยวพี่จะเดินไปเร็วก่อน เพราะว่าเราจะลงมาทางนี้คืนค่ะ เพราะว่า นี่ FC ดู นี่ นี่ FC ดู ดู นี่ ดู เยอะแยะมากมาย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ทางนั้นสีดำปี๊ด มาทางนี้สีส้มแป๊ด โอ้ย โอ้ย ดู FC ดู FC ดูตัวมัน โอ้ย โอ้ย วิ่งแล้ว อ้าว เจ้าพ่อแซง โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราจะหลงป่า เนี่ย อุ้ย ฮะ นอ เนี่ย นี่เรามาถึงสนามกอล์ฟ ฮะ เนี่ย โอ้ย เรามาเจอสนามกอล์ฟค่ะ ลมเย็นมาก โอ้ย ลมเย็นดีว่ะ โอ้ย ลมเย็นดีค่ะ FC โอเค เฮ้ย เรารอดแล้วค่ะ เราเจอสนามกอล์ฟค่ะทุกคน นี่ค่ะ FC โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
Gå lidt ud og lige tage billede.
Wanapa Danmark ด้วยนะคะ FC โอ้ย โอ้ย เกือบลื่นเลย นี่ค่ะ FC เรามาเจอสนามกอล์ฟค่ะ โอ้ย โล่งเลย Vi kan godt gå den vej, Kim. <laughs> เราไม่อยากจะลุยป่าเลยค่ะ FC โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย